คนที่เขาสำเร็จใน TikTok เนี่ยนะครับเขาจะไม่มีเวลามานั่งท้อเขาจะลงมือโฟกัสต่อเนื่องทุกๆวันนะครับและสิ่งที่สำคัญมากเลยใน TikTok เนี่ยนะเขาไม่ได้แบบว่าชอบคนที่แบบโอ้นานๆมาทีนะครับ TikTok เนี่ยชอบความต่อเนื่องทุกคน TikTok เนี่ยชอบความต่อเนื่องสม่ำเสมอ วันนี้ใครที่เป็นนายหน้า หรือไม่ว่าจะเป็น seller หรือจะเป็นมือใหม่ อายุ ห้าสิบ หกสิบ ไม่เกี่ยวครับ จะบอกอย่างนี้นะครับว่ามันสำคัญตรงที่วันนี้เราเข้ามาในแพลตฟอร์มนี้แล้วเนี่ยเราต้องรู้นะครับว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่มันมีองค์ประกอบหลายอย่าง มันมีหลายแบบให้เราเลือกที่จะเข้ามานะครับบางคนเข้ามาเล่นได้ไหมได้ บางคนเข้ามาซื้อของได้ไหมได้ บางคนเข้ามาเป็นนายหน้าได้ไหมได้ บางคนเข้ามาเป็น seller creator นะ user ได้หมดเลยโอเคปะมันไม่ผิด เส้นทางที่จะทำให้เราสามารถทำตังได้และมีคนรู้จักนะครับมีอยู่อย่างเดียวเลยวันนี้ คุณต้องสร้างตัวตนครับคำว่าสร้างตัวตนหลายคนก็อาจจะงงว่าโอ้ยครูสร้างยังไงสร้างจากอะไรเหมือนสร้างตึกสร้างอิฐไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ฟังดีๆนะครับคำว่าสร้างตัวตนเนี่ยมันคือสิ่งที่เราทำอยู่แล้วนั่นแหละในในออฟไลน์เนาะเหมือนเอาสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยทำให้คนเห็นใน TikTok เนี่ยนะครับให้คนเห็นเยอะมากยิ่งขึ้น ผ่านการทำคลิปครับ